พลาดดิน้อง
เออ
กูมือก็อย่าพลาดนะมึงเห็นแล้วกัน
กำลังเตรียม
กูพลาดไม่ซ้ำกูจัง
ไม่ก็ทำให้มันเป็นมีมเฉยๆอันนึงนะ อ๋ออันนี้เจลีก่อน
คือกูกลัวว่ามันจะเป็นแบบไอ้นั่นอะ ที่ว่าแม่งตั้งหน้าไอ้นั่นกูไอ้สัตว์
จริง
ไม่รู้นะทราบตัวแมทเลยดิ ชนะการยอดญาติไทยคือใครวะ ชื่อกูหลัวเนี่ย
หึ หึอะไรกัน
เฮ้ย ไงเพื่อน
เฮ้ยพรุ่งนี้กับบะกับเซเลโซ5 โมง
เปิดสาธารณะด้วยไอ้เหี้ยคนดูดูได้ทุกคน
เสียงใครวะ
แต่กูอะ ไม่รู้ ไม่รู้
พี่การน่าจะ entertain เน็ตหรือเปล่า
มึงออกมาวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพรุ่งนี้กับบะกับเซเลโซ
เฮ้ยกลับมากับเซเรโซ่เพื่อน
entertain ใช่ไหม พี่การ entertain เน็ตอยู่พี่
ไม่
โทรศัพท์กู
แล้วคนอื่นเขาจะดีอ่ะให้สองเรื่องเครื่องหนึ่ง ก็จะดีเลยอ่ะ
โปรแม็กวะ
โอ้ยเฉย โคตรจะดีเลยใจดีเกินให้มันครึ่งนึงไอ้เหี้ย มึงไปโม้ได้ว่าเที่ยวแล้วสับให้เพื่อนแต่ว่ากูครึ่งกูอะไรเพื่อน
เกมพรุ่งนี้จัด อ้าวแล้วโปรกับโปรแม็กมันต่างกันไหน
สามกล้อง
อ๋อโปรแค่สามเอ้ยโปรแค่สอง
โปสามโปรไปก็สามแต่ว่ากล้องมันสามไงอันนี้มันธรรมดา ตีมเป๊ะเฉย ดีเลยเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน คือกูเคยทำแล้วมันแล้วไลน์มันดับเว้ย
แล้วมึงปิดบอลกูไว้นะไอ้เปรต มึงไปเปิดฟีดใหม่สัตว์
ปิดบอล
ตีมเป๊ะเฉย ดีเลยเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ถามแม่มึงดิควาย
คือกูเคยทำแล้วมันแล้วไลน์มันดับเว้ย
แล้วมึงปิดบอลกูไว้นะเปรต มึงไปเปิดฟีดใหม่สัตว์
ปั่นโคตรเหี้ย โห โคตรกระตุกเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยดูโคตรกระตุกเลยอะ ใครขับวะ ดูกูพากบอลปั่น ปั่นโคตรกระตุกเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยดูโคตรกระตุกเลยอะ
เอาแล้วมึงไหน
ใครขับวะ ออกขึ้นเสียงมาซ้อนกัน ดูกูพากบอล
คุยกันเองเหรอ
ปั่นโคตร ใครขับวะ มึงดูของกูเหรอ ใช่ปะ
เปล่า
หันมาดูหันมาดู
ไม่ใช่
กูก็ว่าทำไมคนดูสองคนไอสัตว์ ออกขึ้นเสียงมาซ้อน
เดียว
ไปดิปะ
แชทเลยอ่ะ
เฮ้ยเพิ่งเห็นดี ไม่มันค้างไปแล้วไม่ใช่เหรอจ๊บ
เออแชร์ในกลุ่มเฟซดิ ไม่ไหวแล้ว
มึงดูของกูเหรอ ดี ไม่มันค้างไปแล้วไม่ใช่เหรอจ๊บ
เออแชร์ในกลุ่มเฟซดิ
คือความกระตุกมันขึ้นอยู่กับเน็ตกูไง ไลน์กูบินแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย เน็ตยังกากเลยสัตว์ ไลน์บินไปแล้วมั้งป่านเนี้ย ปิดไลฟ์ไปก่อนก็ได้